ผมมี หนังสือนี้แจกพร้อมกับมีสำเนา พร้อมเอกสารหลักฐานทั้งชุดที่จะแจกท่านสื่อมวลชน ฉบับใดท่านใดต้องการนะครับกรุณามารับได้นะครับหรือผมลงเอาไปให้ก็ได้นะครับ ท่านใดมีคำถามไหมครับ ขอกราบขอบพระคุณ ท่านสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่าน ผมในฐานะผู้แทนนอกสภา ก็มาทำหน้าที่ในฐานะที่ได้รับเงินเดือน จากสภาแห่งนี้ทุกเดือน เป็นเงินเล็กๆน้อยๆที่ทางคสช.ได้ตัด ลงเป็นจำนวนมากแล้วนะครับเขามีเงินเดือนเรียกว่าเงินบำนาญให้กับอดีตสมาชิก รัฐสภาทุกคน ผมเมื่อกินเงินเดือนภาษีอากรของพี่น้องประชาชน เดือนละ 12,000 บาท ผมก็ทำหน้าที่ในฐานะอดีตสมาชิกรัฐสภาเพื่อรักษาผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งชาติ ขอกราบขอบพระคุณครับ ผมและคณะ จึงมายื่นหนังสือถึง ท่านพิทูล พุ่มหิรัญ เพื่อที่จะให้มีการสอบสวนจริยธรรมและประการสุดท้าย กรณีนายสรศักดิ์ เพียรเวช ให้ข่าวว่ากรณีเครื่องเสียบบัตรไม่พอ เพราะอะไรเพราะเหตุที่อดีตสสประชาธิปัตย์ร้องเรียน ซึ่งขัดประมวลจริยธรรมข้อที่ 11 เพราะข้าราชการรัฐสภาต้องเปิดเผยข่าวสารต่อสมาชิกรัฐสภาอย่างถูกต้อง เร็วๆไม่มีใครเห็นดึกแล้วรีบมาเลย และยังถามอีกว่าใส่ยกทรงหรือเปล่า เซ็กซี่ถ้าเพื่อนหลับแล้วออกมานะโทรหาพี่ก่อนจะเปิดประตูรอเพื่อนหลับหรือยัง อันนี้ส่งในเวลา 00.53 นาฬิกาก็เกือบตีหนึ่งนะครับแต่ในที่สุด ข้าราชการหญิงท่านนี้ท่านก็ ไม่ได้ไปตามที่นายสรศักดิ์ได้ส่ง ไลน์มา โดยอ้างว่า ไม่สบายแล้วเรียกแพทย์ มาพบที่โรงแรมดังกล่าว ซึ่งจากกรณีดังกล่าวนั้น จะเห็นว่านายสรศักดิ์ได้ใช้ความเป็นเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร เพื่อที่จะให้ข้าราชการหญิงดังกล่าวนั้นไปพบที่ห้องพักในโรงแรม เรอเมริเดียนที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งมีการสัมมนาต่างจังหวัดที่นั่นนี่ครับภาพโรงแรม และนายสรศักดิ์เพียรเวชยังได้ส่งไลน์แสดงอำนาจหน้าที่โดยมิชอบเกี่ยวกับการพิจารณาเรื่องขั้นเงินเดือน ให้กับข้าราชการหญิงท่านนี้ด้วยเช่นเดียวกัน และรวมถึงกรณีนายสรศักดิ์เพียรเวชปล่อยปละละเลยไม่เอาใจใส่ในการปฏิบัติหน้าที่ราชการที่สำคัญในการสร้างแบบจำลองอาคารรัฐสภาทองคำเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 5 รอบ 28 กรกฎาคม 2555 ซึ่ง ไม่มีการสร้างเสร็จทั้งที่มีการซื้อทองคำแล้วและเมื่อนายสรศักดิ์มาเป็นเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรกลับไม่ดำเนินการให้แล้วเสร็จสิ้นจนกระทั่งจะเกษียณอายุราชการในปีนี้ก็ยังไม่เสร็จสิ้นแต่ประการใด ประการที่ 5 นายสรศักดิ์ ได้ เลื่อนขั้นให้กับภริยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของตนเอง 3.5% ในปีงบประมาณ 260 61 62 ปีละ 2 ครั้ง 6 ครั้งรวด ติดต่อกัน โดยไม่เป็นธรรมต่อข้าราชการอื่นๆทั้งสภาผู้แทนราษฎร ข้อ 6 นายสรศักดิ์เพียรเวชเป็นบุคคลสำคัญในการขยายระยะเวลาการก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่ทั้ง 4 ครั้ง คือครั้งแรก จำนวน 387 วัน ซึ่งครั้งแรกนั้นนายสรศักดิ์เพียรเวชดำรงตำแหน่งประธานตรวจการจ้าง ประธานตรวจการจ้างชุดเดิมคือนายวีรพันธ์ มุกสมบัติ ได้มีมติในการขยายเวลาการก่อสร้างครั้งแรกให้กับ ผู้รับเหมา ในระยะเวลาเพียง 287 วัน แต่ปรากฏว่าเมื่อคณะกรรมการตรวจการจ้างได้นำมติให้นายเจรพันเปลืองนายเจรพันเปลืองนำมติดังกล่าวไปแจ้งต่อนายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติว่า สภาอนุมัติให้ขยายเวลาการก่อสร้างครั้งแรก287 วันปรากฏว่านายเจรพันเปลืองถูกคำสั่งตามมาตรา 44 สั่งเด้งประจำทำเนียบรัฐบาลข้อหาก่อสร้างรัฐสภาล่าช้า แล้วกรรมการชุดดังกล่าวซึ่งมีตัวแทนจากสำนักงานอัยการสูงสุดและองค์กรวิชาชีพต่างๆ30 กว่าท่านกลับถูกยุบ และนายสรศักดิ์เพียรเวชมาดำรงตำแหน่งแทนมีกรรมการเพียง10 ท่าน ประชุมครั้งแรกไม่องค์ประชุมไม่ครบประชุมครั้งที่2เพิ่มกรรมการเพิ่มอีก2คนและอนุมัติเพิ่มอีก100 วันเป็น387 วัน และการขยายเวลาครั้งที่2 421 วันในขณะที่นายสรศักดิ์เพียรเวชเป็นเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรครั้งที่3 674 วันและครั้งที่4 382 วัน รวมแล้วขยายเวลาทั้งสิ้น 1,864 วันทำให้ราชการเสียประโยชน์ และปรากฏว่า บริษัทผู้รับเหมา ได้ฟ้องต่อสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ในคดีหมายเลขดำที่ 961/2563 ต่อศาลปกครองกลาง เรียกค่าเสียหาย ต่อสภาผู้แทนราษฎรเป็นเงินถึง 1,590 ล้านบาท เนื่องจาก สภาส่งมอบพื้นที่ล่าช้า จากกรณีดังกล่าวนั้น นายสรศักดิ์เพียรเวช แทนที่จะรักษาผลประโยชน์ของทางราชการ กับ บอกกับสื่อมวลชน ว่าการที่บริษัทได้ฟ้องร้องนั้น สำนักงานเป็นฝ่ายผิด นี่ครับ นายสรศักดิ์เพียรเวชเป็นเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรกับแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนว่าสำนักงานเป็นฝ่ายผิด ผมมี หนังสือนี้แจกพร้อมกับมีสำเนา พร้อมเอกสารหลักฐานทั้งชุดที่จะแจกท่านสื่อมวลชน ฉบับใดท่านใดต้องการนะครับกรุณามารับได้นะครับหรือผมลงเอาไปให้ก็ได้นะครับ ท่านใดมีคำถามไหมครับ ขอกราบขอบพระคุณ ท่านสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่าน ผมในฐานะผู้แทนนอกสภา ก็มาทำหน้าที่ในฐานะที่ได้รับเงินเดือน จากสภาแห่งนี้ทุกเดือน เป็นเงินเล็กๆน้อยๆที่ทางคสช.ได้ตัด ลงเป็นจำนวนมากแล้วนะครับเขามีเงินเดือนเรียกว่าเงินบำนาญให้กับอดีตสมาชิก รัฐสภาทุกคน ผมเมื่อกินเงินเดือนภาษีอากรของพี่น้องประชาชน เดือนละ 12,000 บาท ผมก็ทำหน้าที่ในฐานะอดีตสมาชิกรัฐสภาเพื่อรักษาผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งชาติ ขอกราบขอบพระคุณครับ เร็วๆไม่มีใครเห็นดึกแล้วรีบมาเลย และยังถามอีกว่าใส่ยกทรงหรือเปล่า เซ็กซี่ถ้าเพื่อนหลับแล้วออกมานะโทรหาพี่ก่อนจะเปิดประตูรอเพื่อนหลับหรือยัง อันนี้ส่งในเวลา 00.53 นาฬิกาก็เกือบตีหนึ่งนะครับแต่ในที่สุด ข้าราชการหญิงท่านนี้ท่านก็ ไม่ได้ไปตามที่นายสรศักดิ์ได้ส่ง ไลน์มา โดยอ้างว่า ไม่สบายแล้วเรียกแพทย์ มาพบที่โรงแรมดังกล่าว ซึ่งจากกรณีดังกล่าวนั้น จะเห็นว่านายสรศักดิ์ได้ใช้ความเป็นเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร เพื่อที่จะให้ข้าราชการหญิงดังกล่าวนั้นไปพบที่ห้องพักในโรงแรม เรอเมริเดียนที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งมีการสัมมนาต่างจังหวัดที่นั่นนี่ครับภาพโรงแรม และนายสรศักดิ์ เพียรเวชยังได้ส่งไลน์แสดงอำนาจหน้าที่โดยมิชอบเกี่ยวกับการพิจารณาเรื่องขั้นเงินเดือน ให้กับข้าราชการหญิงท่านนี้ด้วยเช่นเดียวกัน และรวมถึงกรณีนายสรศักดิ์ เพียรเวชปล่อยปละละเลยไม่เอาใจใส่ในการปฏิบัติหน้าที่ราชการที่สำคัญในการสร้างแบบจำลองอาคารรัฐสภาทองคำเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 5 รอบ 28 กรกฎาคม 2555 ซึ่ง ไม่มีการสร้างเสร็จทั้งที่มีการซื้อทองคำแล้วและเมื่อนายสรศักดิ์มาเป็นเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรกลับไม่ดำเนินการให้แล้วเสร็จสิ้นจนกระทั่งจะเกษียณอายุราชการในปีนี้ก็ยังไม่เสร็จสิ้นแต่ประการใด ประการที่ 5 นายสรศักดิ์ ได้ เลื่อนขั้นให้กับภริยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของตนเอง 3.5% ในปีงบประมาณ 260 61 62 ปีละ 2 ครั้ง 6 ครั้งรวด ติดต่อกัน โดยไม่เป็นธรรมต่อข้าราชการอื่นๆทั้งสภาผู้แทนราษฎร ข้อ 6 นายสรศักดิ์ เพียรเวชเป็นบุคคลสำคัญในการขยายระยะเวลาการก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่ทั้ง 4 ครั้ง คือครั้งแรก จำนวน 387 วัน ซึ่งครั้งแรกนั้นนายสรศักดิ์ เพียรเวชดำรงตำแหน่งประธานตรวจการจ้าง ประธานตรวจการจ้างชุดเดิมคือนายวีรพันธ์ มุกสมบัติ ได้มีมติในการขยายเวลาการก่อสร้างครั้งแรกให้กับ ผู้รับเหมา ในระยะเวลาเพียง 287 วัน แต่ปรากฏว่าเมื่อคณะกรรมการตรวจการจ้างได้นำมติให้นายเจรพันเปลืองนายเจรพันเปลืองนำมติดังกล่าวไปแจ้งต่อนายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติว่า สภาอนุมัติให้ขยายเวลาการก่อสร้างครั้งแรก287 วันปรากฏว่านายเจรพันเปลืองถูกคำสั่งตามมาตรา 44 สั่งเด้งประจำทำเนียบรัฐบาลข้อหาก่อสร้างรัฐสภาล่าช้า แล้วกรรมการชุดดังกล่าวซึ่งมีตัวแทนจากสำนักงานอัยการสูงสุดและองค์กรวิชาชีพต่างๆ30 กว่าท่านกลับถูกยุบ และนายสรศักดิ์ เพียรเวชมาดำรงตำแหน่งแทนมีกรรมการเพียง10 ท่าน ประชุมครั้งแรกไม่องค์ประชุมไม่ครบประชุมครั้งที่2เพิ่มกรรมการเพิ่มอีก2คนและอนุมัติเพิ่มอีก100 วันเป็น387 วัน และการขยายเวลาครั้งที่2 421 วันในขณะที่นายสรศักดิ์ เพียรเวชเป็นเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรครั้งที่3 674 วันและครั้งที่4 382 วัน รวมแล้วขยายเวลาทั้งสิ้น 1,864 วันทำให้ราชการเสียประโยชน์ และปรากฏว่า บริษัทผู้รับเหมา ได้ฟ้องต่อสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ในคดีหมายเลขดำที่ 961/2563 ต่อศาลปกครองกลาง เรียกค่าเสียหาย ต่อสภาผู้แทนราษฎรเป็นเงินถึง 1,590 ล้านบาท เนื่องจาก สภาส่งมอบพื้นที่ล่าช้า จากกรณีดังกล่าวนั้น นายสรศักดิ์ เพียรเวช แทนที่จะรักษาผลประโยชน์ของทางราชการ กับ บอกกับสื่อมวลชน ว่าการที่บริษัทได้ฟ้องร้องนั้น สำนักงานเป็นฝ่ายผิด นี่ครับ นายสรศักดิ์ เพียรเวชเป็นเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรกับแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนว่าสำนักงานเป็นฝ่ายผิด